สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้ส้มจะมาทำมะม่วงแช่อิ่มค่ะ มะม่วงส้มได้มาถูกๆเองนะคะ ในชามนี้ 20 บาทเท่านั้นเอง มีพริกเกลือมาให้ด้วย แต่ว่าชิมดูแล้วรสชาติจะเปรี้ยวแล้วก็เค็มบ้างนะคะ เพื่อให้รับประทานง่ายแล้วก็ได้อรรถรสในการรับประทาน เราจะนำมาแช่อิ่ม โดยส้มจะเก็บไว้กินเพียวๆสัก2ลูกเล็กค่ะ นอกนั้นก็เดี๋ยวนำมาแช่อิ่มทั้งหมดเลย แช่อิ่มแล้วสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นรับประทานได้นานๆ อร่อยๆค่ะ ปอกเปลือกก่อนค่ะ ใช้มีดระมัดระวังด้วยนะคะ ปอกไปเรื่อยๆค่ะ ให้หมด แล้วเราจะมาซอยเป็นชิ้นๆกัน เดี๋ยวส้มปอกให้หมดก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ ฝากกดติดตามช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดด้วย กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้พบกันในคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ จากนั้นนำมาซอยเป็นชิ้นค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลย ในช่วงนี้ก็ต้มน้ำตาลไว้รอนะคะ น้ำ1ถ้วย น้ำตาล1ถ้วยค่ะ ต้องทิ้งไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ถึงจะนำมาแช่อิ่มได้ นี่เลยค่ะ ซอยเป็นชิ้นเล็ก เล็กใหญ่ตามใจชอบเลยค่ะมะม่วงนี้เป็นมะม่วงที่ดองมาแล้วนะคะ มะม่วงดองเกลือนั่นเองนะคะ มันจะเค็มแล้วก็ยังคงมีรสเปรี้ยวอยู่ เพื่อให้รับประทานได้ง่ายขึ้นแล้วก็อร่อยขึ้น เราก็นำมาแช่อิ่มด้วยวิธีง่ายๆตามส้มเลยนะคะ นำใส่ภาชนะที่มีฝาปิดค่ะ นำน้ำตาลที่เราต้มไว้แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นสนิทแล้วนะคะ เทลงไปเลย เราจะกดๆให้เข้าท่วมนะคะ แช่ไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงก็รับประทานได้แล้วค่ะ แต่ว่าส้มจะแช่ไว้ข้ามคืนเลย จากนั้นก็จะรินน้ำตาลออกแล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ในตู้เย็นรับประทานได้นานๆค่ะ มะม่วงแช่อิ่มก็ทำง่ายๆเลยนะคะ เรามีมะม่วงดอง แล้วก็นำมาแช่เพียงน้ำตาลทรายแค่นั้นเองค่ะ กดให้จมลงไปค่ะ จากนั้นก็หาฝามาปิด อย่าลืมนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วเทน้ำตาลออก จากนั้นปิดฝาแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นรับประทานได้นานๆค่ะ